สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กัดสีนะคะ มาแบ่งปัน ส่วนมากจะเป็นกระถาง 5 กระถาง 6 นะคะ จะเป็นไซส์เอาไปตั้งแม่เนาะ โปรวันนี้จะเป็นโปรส่งฟรีตั้งแต่กระถางแรกนะคะ ราคาคือรวมส่งให้แล้วเนาะ ปูลงคลิปวันที่ 26 กรกฎานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 27 กรกฎานะคะ ปูส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS ให้นะคะ เรามาดูตัวที่ 1 กันนะคะ ตัวที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ 170 บาทนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 170 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อย 150 บาทนะคะ 150 บาทนะคะ กระบี่นายร้อยอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ ต้นต่อไปจะเป็น9ทับนะคะ 9ทับอยู่ในกระถาง 4 เนาะ นี่นะคะ ดูความด่างตัวนี้จะมี2ใบเนาะ กำลังท้องนะคะ เดี๋ยวใบใหม่ก็มานะคะ กระถางที่ 1 นะคะ ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ กระถางที่ 2 มีใบใหม่นะคะ นี่9ทับนะคะ กระถางที่ 2 นะคะ 150 บาทนะคะ 9ทับ วันนี้ปูมีมาแบ่ง2กระถางเนาะ 150 นะคะ ต้นต่อไปจะเป็น ปูโสมนะคะ ปูโสมอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ นี่นะคะ ปูโสมเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ตัวนี้ ปูแบ่งให้ที่ 220 นะคะ 220 รวมส่งนะคะ นี่ ใครยังไม่มีนะคะ โปรวันนี้ส่งฟรีนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ใบใหม่มาก็ด่างนะคะ ดูแม่เขาได้เลยเนาะ ด่างสวยมาก ใบนี้มีตำหนินะคะ ไม่เป็นไรเนาะ กระถาง 5.5 นะคะ สาวนครนะคะ 220 นะคะ 220 นะคะ สาวนครดูความด่าง ต้นต่อไปจะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ ศิลาเพชรนะคะ นี่นะคะ 150 บาทนะคะ ศิลาเพชรนะคะ 150 บาท ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ เจ้าเวียงพิงก็เป็นไม้ด่างนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เหมือนกันนะคะ ไว้ที่ 180 บาทนะคะ เจ้าเวียงพิงนะคะ ต้นต่อไป มณีล้อมเพชรแผงนะคะดูความด่างอันนี้ฮาร์ปเลยหลอดใหม่มาด่างนะคะอยู่ในกระถาง5เนาะ นี่นะคะ ปูให้ที่390 บาทนะคะรวมส่งเนาะนี่นะคะ มณีล้อมเพชรแผงสวยมาก ต้นต่อไปจะเป็นพันดาวนะคะนี่ เม็ดดาวมาชัดแล้วนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ150 บาทนะคะพันดาวกระถางที่1กระถางที่2นะคะ150 บาทนะคะ ต้นต่อไป จะเป็นณเมืองจันทร์นะคะณเมืองจันทร์จะเป็นไม้กัดสีนะคะดูต้นแม่เขาได้เลยเนาะนี่นะคะไซส์นี้ก็อีกสักเดือนนึงก็เอาไปขึ้นกระถาง8ได้เลยนะคะ นี่นะคะต้นที่1นะคะณเมืองจันทร์ปูให้ที่200 บาทรวมส่งนะคะกระถางที่1กระถางที่2หลอดใหม่มาแล้วอันนี้พอดีเอาออกจากตู้มาแล้ว เขาพับไปแต่ว่าไม่อันนี้นะคะเดี๋ยวจัดเขาก็ตั้งเนาะนี่นะคะตอนแพ็ค200รวมส่งนะคะกระถางที่2ต้นต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยต้นนี้คือ สวยมากแล้วก็โตมากเลยนะคะตัวนี้ จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะต้นนี้นี่นะคะ เอาไปก็อัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนาะ กระถางที่1นะคะ นี่ เอาไปไล่แดดอีกเนาะนี่ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยปูให้ที่280 บาทรวมส่งนะคะกระถางที่1เนาะ ส่วนกระถางที่2อยู่ในกระถาง5นิ้วกระถางที่2นี้ปูให้ที่230 บาทรวมส่งนะคะ อสงไขยนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเวทมรกตนะคะดูความด่างมี2ต้นในกระถางนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะเวทมรกตนะคะดูต้นแม่ได้เลย นี่นะคะ230 บาทนะคะเวทมรกตเนาะนี่นะคะ คุ้มมากต้นนี้ มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะกระถางที่1ดู อันนี้ใบใหม่นะคะนี่ กระถางที่1จะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ เอาไปก็อีกสักเดือนก็ได้เนาะเอาไปอัพขึ้น8ขึ้น10นะคะนี่250 บาทรวมส่งนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะอยู่ในกระถาง5นะคะนี่ สวยไม่แพ้กันเลยอันนี้หลอดใหม่เนาะ กระถางละ250 บาทรวมส่งนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นพญานาคราชนะคะลูก3เนาะแม่1ดูต้นแม่ที่ปูปลูกเป็นฟอร์มกอไว้เลยนะคะสวยมากเนี่ย เอาไปก็ขึ้นกระถางใหญ่นะคะให้เป็นฟอร์มกอเนาะ ไว้ที่200 บาทรวมส่งนะคะพญานาคราช ต้นต่อไปจะเป็น1ตะวันพันดาวนะคะ1ตะวันพันดาว ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยอันนี้คือ หน้าจดทะเบียนเขาเลยนะคะนี่ เพราะว่าผ่ามาได้หน้าแผงก็คือแผงเขียวนะคะแต่อันนี้คือหน้าจดทะเบียนเลย อยู่ในกระถาง5เนาะ เอาไปก็อัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนะคะ1ตะวันพันดาวนะคะปูให้ที่220 บาทนะคะ1ตะวันพันดาว ต้นต่อไปจะเป็นนี่ ริมขอบฟ้านะคะ ด่างทุกใบนะคะนี่ ไซส์นี้คือโตมากอยู่ในกระถาง5นะคะกระถาง 5.5 เนาะ นี่นะคะปูให้ที่250 บาทรวมส่งนะคะนี่ เอาไปก็อัพขึ้น10 12ได้เลยนะคะ มี1ต้นนะคะริมขอบฟ้า ต้นต่อไปจะเป็น สบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า โตเต็มที่เขาจะมีหูใต้ใบนะคะอยู่ในกระถาง6มี2ต้นในกระถางเนาะกระถางที่1ผมมีลูกแล้วนี่นะคะ ลูก1ต้นเนาะก็เป็น3ต้นในกระถางนะคะ ปูให้ที่250 บาทรวมส่งนะคะกระถางที่1กระถางที่2ตัวนี้ลูกยังไม่มาแต่เดี๋ยวก็จะมานะคะ นี่นะคะต้นแม่ที่ปูโชว์คือปูเลี้ยงนอกตู้เนาะ นี่นะคะกระถางที่2นะคะ250 บาทนะคะสบายนางฟ้า เรามาดูต้นต่อไปนะคะยุทธหัตถีนะคะ บอนเก่าอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะนี่ เริ่มหน้ากัดเริ่มมาแล้วเนาะอันนี้ใบใหม่อยู่ในกระถาง6เลยนะคะยุทธหัตถีนะคะบอนเก่า หายากแล้วก็น่าสะสมอีกหนึ่งตัวเนาะปูให้ที่220รวมส่งนะคะยุทธหัตถีนะคะ ต้นต่อไปตัวนี้ก็บอนเก่าอีกหนึ่งตัวนะคะจะเป็นองคุลีมาน อยู่ในกระถาง5นะคะ 5.5 เนาะมี2ต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะโตมาใบเขาก็จะแข็งจะเงานะคะนี่ ปูให้ที่200 บาทนะคะรวมส่งกระถางที่1องคุลีมานนะคะกระถางที่2นี่นะคะ กระถางที่2นะคะองคุลีมาน ต้นต่อไปจะเป็นไก่สมพงนะคะ อยู่ในกระถาง6เนาะ มี2ต้นในกระถางนะคะปูทำเป็นฟอร์มกอให้นะคะนี่ เอาไปก็อีกสักเดือนนึงก็ขึ้น10ขึ้น8หรือจะไปแยกเขาก็ได้นะคะแต่อยู่เป็นอย่างนี้ปูก็ว่าเขาสวยนะคะนี่ นะคะ ปูให้ที่230 บาทรวมส่งนะคะไก่สมพงษ์ ต้นต่อไปจะเป็นจังหวัดประจวบนะคะประจวบนี่ก็2ต้นในกระถางอยู่ในกระถาง6นะคะ ประจวบนะคะปูให้ที่200 บาทรวมส่งนะคะประจวบ ใครสะสมตับจังหวัดนะคะ จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะคะเพชรบุรี เปรอะสวยมากเลยนะคะปูให้ที่200 บาทรวมส่งนะคะเพชรบุรีอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะเพชรบุรี จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรนะคะจังหวัดกำแพงเพชร อันนี้หลอดใหม่เนาะเขาก็จะ เอ็นนิดหน่อยมีอยู่1 2 3 4ต้นเลยนะคะนี่ เป็นกอใหญ่มากอยู่ในกระถาง5นะคะเอาไปอัพขึ้น10 12เนาะ เป็นฟอร์มกอปูให้ที่220นะคะ กำแพงเพชรคือต้นใหญ่มากจริงๆ กอเลยนะคะ มาดูฟอร์มกอ ต่อไปจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ อยู่ในกระถาง6มี1 2 3 4ประมาณ 6-7 ต้นเลยนะคะ หัวก็น่าจะมีผ่านี่นะคะเทวกรรมรังรักเนาะ ปูขายยกกอเลยนี่นะคะด่างขาวด่างเหลือง นี่นะคะ คุ้มคุ้มมากๆปูให้ที่380 บาทรวมส่งนะคะมีกอเดียวนี่นะคะ จะเอาไปปลูกลงกระถางใหญ่เป็นกอหรือจะเอาไปผ่าไปแยกทำจำนวนนะคะ นี่นะคะ เทวกรรมรังรัก ต้นต่อไปจะเป็นลูกไม้นะคะปูไม่รู้จะแยกเขายังไงเนาะ นี่นะคะแม่จะเป็นเพชรสุวรรณโชติพ่อจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ ก็มี น่าจะ5ต้นขึ้นอยู่นะคะเนี่ย ทั้งด่างขาวด่าง เหลืองไหมนี่นะคะ นี่ แต่หัวเป็นลูกไม้เมล็ดปูไม่แน่ใจหัวเขาเนาะอาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่นะคะหรือจะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอหรือจะเอาไปแยกเนาะ นี่นะคะ ลูกไม้เนาะกระถาง6นะคะ ปูแบ่งให้ที่300 บาทรวมส่งนะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะนี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะปูฝากลุงป้านะอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ